สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงเปิดงานอัตลักษณ์แห่งสยามครั้งที่ 14 สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปสู่นิทรรศการและการประชุมไบเทคเขตบางนาทรงเปิดงานอัตลักษณ์แห่งสยามครั้งที่ 14 ซึ่งสถาบันส่งเสริมศิลปหัตถกรรมไทยองค์การมหาชนกระทรวงพาณิชย์จัดขึ้นในแนวคิดภูมิใจภูมิปัญญาสืบสานงานหัตถศิลป์ล้ำค่าคู่พระบารมีเพื่อเฉลิมพระเกียรติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีที่ทรงส่งเสริมและสนับสนุนงานศิลปาชีพและงานศิลปหัตถกรรมไทยอันเป็นมรดกของแผ่นดินรวมทั้งเพื่อเผยแพร่ผลิตภัณฑ์ศิลปหัตถกรรมไทยจากทั่วประเทศให้เป็นที่รู้จักและเพิ่มช่องทางการตลาดแก่ผู้สร้างสรรค์ผลงานอันเป็นการสืบสานและสืบทอดภูมิปัญญาแก่ช่างฝีมือและผู้สร้างสรรค์รุ่นใหม่อย่างยั่งยืนสืบไป ในการนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงจัดแสดงพระราชประวัติพระราชกรณียกิจที่ทรงสนับสนุนและส่งเสริมงานศิลปะหัตถกรรมไทยในโครงการศิลปาชีพเพื่อให้ราษฎรมีความเป็นอยู่และคุณภาพชีวิตที่ดี นิทรรศการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีได้แรงบันดาลใจมาจากฉลองพระองค์ชุดไทยพระราชนิยมในการเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชพิธีต่างๆโดยจัดแสดงพระฉายาลักษณ์ประกอบคำอธิบายลายผ้าซึ่งฉลองพระองค์นอกจากรังสรรค์ขึ้นจากเส้นไหมด้วยเทคนิคทอยกดอกตามแบบฉบับของผ้าทอยกดอกลำพูนแล้วยังเป็นต้นแบบองค์ความรู้สำคัญที่ทำให้อัตลักษณ์สีไทยชื่อเรียกสีและคำอธิบายสีได้รับการส่งเสริมไปใช้ในงานศิลปะหัตถกรรมประเภทอื่นๆนิทรรศการมรดกสยามอันล้ำค่าจัดแสดงและสาธิตงานศิลปะหัตถกรรมที่ล้ำค่าซึ่งหาชมได้ยากหรือใกล้สูญหายกว่า 150 ชิ้นโดยครูศิลป์ของแผ่นดินครูช่างศิลปะหัตถกรรมและทายาทช่างศิลปะหัตถกรรมเช่นเครื่องเบญจรงค์สลักดุลโลหะแทงหยวกเครื่องทองยัดลายกระจกเกลียบนานาศิลปาชีพสาธิตงานช่างศิลปาชีพและจำหน่ายผลิตภัณฑ์จากมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพโดยสถาบันสิริกิติ์ได้สร้างสรรค์ผลงานประติมากรรมชื่อคุณจุกลงสีเขียนลายปิดทองจากต้นแบบตุ๊กตาไม้โมกมันแกะสลักที่จัดแสดงในพิพิธภัณฑ์ศิลป์แผ่นดินอำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยา โอกาสนี้ทรงทอผ้าไหมยกทอง ด้วยกี่ทอมือโบราณ 1,500 ตะกอ จากบ้านท่าสว่าง ตำบลท่าสว่าง อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ ซึ่งเป็นหมู่บ้านที่มีฝีมือการทอผ้าไหมโบราณ ที่เป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดสุรินทร์ โดยเทคนิคการทอผ้ายกทองแบบโบราณ ผสานกับลวดลายที่วิจิตรงดงาม เป็นการอนุรักษ์งานหัตถศิลป์ให้คงอยู่สืบไป ภายในงานยังมีการสาธิตการสร้างสรรค์งานศิลปะหัตถกรรม และหัตถศิลป์ไทย กิจกรรมการทดลองทำงานศิลปะหัตถกรรม ทั้งรูปแบบดั้งเดิมและร่วมสมัย เช่นปิ่นปักผม ดอกสารพีสีเงิน ผ้าเช็ดหน้าบาติก และฝึกทอผ้า เทคนิคผ้าขิดและผ้าลายขิดยกดอก ผู้ที่สนใจสามารถเข้าชมงานได้จนถึงวันที่ 28 พฤษภาคมนี้